พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร เรื่องบางอย่างฉันอาจได้เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของ ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้
ค่ำคืนนี้ความสนุกสนานประทับใจ ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างมากนะคะ และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะ
พร้าวตราดีโด้ฟรุตกลุ่ม
ยังไม่หมดนะคะที่สำคัญขอบคุณสถานที่ที่ให้พวกเราได้มาเจอเจอกัน และก็มีความสุขความประทับใจกันกับเจ็ดสีคอนเสิร์ตออนทัวร์นะคะ เทศบาลตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะตรงเลย มาในค่ำคืนนี้ขอบคุณอย่างมาก ๆ เลยนะคะ